เปิดเครื่อง เปิดเลยจ้า ฝนตกตกวันนี้วันศุกร์ เราจะมาปั่นไอติมกะทิเผือกนะคะ
ใส่ไอติมกะทิลงไปก่อน
อันนี้จะเป็นไอติมกะทิของเรานะคะ อ่า ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยเนื้อเผือกนะคะ เผือกหอมๆนึ่งใหม่ๆเลยจ้า นึ่งเองเลยวันนี้เผือกแพงมาก
ใส่เยอะๆเลยวันนี้
ใส่ไปแล้วถ้วยที่หนึ่ง ถ้วยที่สอง ถ้วยที่สาม เดี๋ยวมันก็จะตีเข้ากันเองนะคะ ให้มันหอมๆเลยจ้ะ
กะทิมันร้อนแล้วแต่มันตีเข้ากัน
ถ้วยที่สี่ ไอติมกะทิสุกกะทิร้อนสูตรโบราณนะจ๊ะ ถ้วยที่ห้า เราใส่กันไปห้าถ้วยเลยจ้า เผือกให้มันหอมๆเลยจ้า
ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรนะ
ไม่ต้องใช้กลิ่นนะคะ ใช้เผือกแท้ๆกันเลยจ้า นึ่งสดๆใหม่ๆจ้า ทำใหม่ทุกปั่น ทำตามออเดอร์ ทำตามรสชาติที่ลูกค้าสั่งเลยจ้า สนใจติดต่อที่เบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า จ้า
ไอติมกะทิบ้านคา
ไอติมกะทิบ้านคาจังหวัดราชบุรีจ้า ขอบคุณนะคะ